ในที่สุดแล้วค่ะชาวลัคนาราศีตุลดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ก็กำลังจะโคจรหลุดพ้นออกจากความเป็นวินาศในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าใครเนาะในตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังอ่อนไหว กำลังท้อแท้ใจ แม่หมอก็ขอให้คุณจงอดทน ประคับประคองกันอีกนิดนึงนะคะเพราะหลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายกลับเข้ามาทับลัคนาเกิดนั้น ดวงดาวจะโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดีและอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้คุณนั้นจะกลับมามีพลังชีวิตที่เข้มแข็ง จะสมบูรณ์พูนสุขในโภคทรัพย์สมบัติ และในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นปรากฏว่าดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จก็จะยังโคจรได้เกณฑ์กับดาวคู่สมพลคือดาวศุกร์ค่ะ จึงถือว่าจะเป็นจุดที่เจ้าชะตา จะมีโชคมีลาภเข้าหา มีความรุ่งเรืองก้าวหน้า หรือถ้าหากคุณมุ่งหวังในสิ่งใด ก็มีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งที่หวัง สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน จะมีบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ เข้าไปชุมนุมไปรวมตัวกันอยู่ในเรือนการเงินของคุณ นี่ล่ะค่ะที่ถือว่าจะเป็นจุดที่เรียกว่า ความร่ำรวยจะมาเยือน ประตูสู่ความมั่งคั่งของคุณได้เปิดขึ้นมาแล้ว และสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลเช่นไร กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะเอาล่ะชาวตุลทั้งหลายในช่วงปลายปลายเดือนตุลาคมเนาะที่แม่หมอลงคลิปนี้ไปดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะยังโคจรอ่อนกำลังอยู่ในภพวินาศนะคะ และตรงนี้ก็ถือว่าดวงดาวอาจจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของคุณนะคะ ทำให้คุณนั้นอาจจะมีความเบื่อหน่าย จะรู้สึกซึมเศร้าท้อแท้ หลายคนก็เป็นจังหวะที่คุณอยากจะเก็บตัวอยู่เงียบๆ ชอบการอยู่คนเดียว เพราะเหนื่อยเหลือเกินนะคะ กับการที่จะต้องไปทำตัวตามใจคนนั้นคนนี้ บางคนก็จะเป็นจังหวะที่อีหยังวะ ทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ และความซวยน้อยใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นกับคุณอยู่เป็นประจำ แต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แม่หมอค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าความสุขความสมหวังทั้งหลายจะมีเข้าสู่ตัวชาวตุลอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากราศีกันย้ายออกจากภพวินาศ เมื่อดาวศุกร์ย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองนะคะ ก็จะโคจรเข้มแข็ง เป็นทั้งเกษตราธิบดี เป็นทั้งอุดมเกณฑ์ ส่งผลให้นะคะ ตัวของชาวตุลในช่วงเดือนนี้คุณจะมีพลังชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้น หากคิดตัดสินใจทำอะไร ก็มักจะมีความแม่นยำไม่ผิดพลาดนะคะ และดาวศุกร์ก็เรียกว่าจะย้ายไปเข้าคู่กับดาวอาทิตย์ดาวคู่สมพล ก็ยิ่งจะช่วยเสริมในเรื่องของวาสนาบารมี โชคลาภความสำเร็จ ช่วงนี้เรียกว่าพอคุณลงมือทำอะไรก็ตามมันจะมีความราบรื่น มันจะไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นค่ะ บางคนนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่จะได้เพื่อนได้คนใกล้ชิด ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา support ทั้งในเรื่องของการงานการเรียนการศึกษา จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี และจากนี้ต่อไปนะคะ ถือว่าตัวของคุณจะได้เริ่มฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาใหม่หลายสิ่งหลายอย่างก็จะค่อยๆขยับสู่ทิศทางที่ดี สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง สุขภาพหัวใจจะสดใส แต่เราก็อย่าลืมนะคะว่าในตอนนี้ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนวินาศจะถอยหลังทับลัคนาเกิดของคุณเช่นกัน เอาล่ะก็ด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนวินาศนั้นอาจจะทำให้เจ้าชะตามักจะต้องไปพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาสิ่งลี้ลับ แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ปรากฏว่าดาวพุธจะมีจังหวะที่โคจรถอยหลัง โคจรผิดปกติดังนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะที่คำพูดคำจาของชาวตุลหากไม่รอบคอบพูดออกไปโดยที่ไม่คิด ก็อาจจะนำพาปัญหามาให้เกิดกับคุณได้นะคะ ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวพระเกตุจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ เล็งมาที่ลัคนาเกิดนะคะ ดาวพระเกตุก็เป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา ในมุมที่ดีก็ย่อมหมายถึงชาวลัคนาราศีตุล คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เสมอ เอาล่ะสัมพันธ์กับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนที่โคจรเข้มแข็งในราศีพิจิก ถือว่าตรงนี้อาจจะไปช่วยเพิ่มโอกาสนะคะ ทำให้เจ้าชะตาอาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ในหลายคนก็หมายความว่าคุณกับแฟนมีโอกาสจะได้เดินทางไกล จะได้ไปทำบุญด้วยกันนะคะ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินของคุณ จึงถือว่าจะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะมีโชคดีทางการเงินเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณจะได้ลาภลอย จะได้เงินได้โชคจากความรักความเสน่หา แต่หากเราพิจารณาจากการที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เอาล่ะบางทีเงินทองที่ได้มา อาจจะเป็นของบาดใจนะคะ ทำให้คุณจะต้องมีปากเสียง อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนรอบตัวก็ได้ ตรงนี้ยังไงก็ขอให้ระวังกันไว้นิดนึงนะคะปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ถึงตอนนั้นก็ถือว่าชาวตุลทั้งหลายจะได้เปลี่ยนโฟกัส เปลี่ยนเป้าหมายในชีวิตนะคะ จากที่เรื่อยๆเปื่อยๆก็อยากจะมีเงินมีทรัพย์ที่มากขึ้น และแม่หมอบอกเลยนะคะว่าหากชาวตุลมีแผนการใดๆก็ตามขอให้คุณจงรีบสร้างรีบทำ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะอ่อนกำลังในราศีพิจิกก็จริง แต่ดาวศุกร์จะได้แรงหนุนจากดาวคู่มิตรใหญ่คือดาวอังคาร และก็ดาวคู่สมพลคือดาวอาทิตย์ นั่นก็แปลว่าทุกๆความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะมีความสำเร็จรออยู่เสมอ ดาวพฤหัสบดีก็ยังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในตำแหน่งการงาน จึงหมายความว่าโชคลาภของคุณจะมาจากการงานการกระทำ มาจากตัวเองที่พยายามแสวงหาโอกาส ความก้าวหน้านะคะ และด้วยองค์ประกอบของดวงดาวในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเกื้อหนุนให้ชาวตุลจะมีลาภผลจากงานจากการเจรจาจากการค้าขาย ทุกๆหยาดเหงื่อของคุณนะคะ จะมีรายได้มีผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รวยล้นฟ้านะคะ แต่ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีทรัพย์มีหลักฐานฐานะที่ดีมากกว่าเดิม บางคนนั้นนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภที่เกิดจากการสนับสนุนของมิตรสหายผู้หลักผู้ใหญ่พฤศจิกายนนี้เนาะชาวตุลนอกจากที่ชีวิตของคุณจะพ้นเคราะห์พ้นภัยแล้ว ก็ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงจะได้พลิกฟื้น จนกลับมาร่ำรวย มีเงินมีทองเต็มกระเป๋าได้อีกครั้งนะคะ ในด้านการงาน หลังจากที่คุณอึดอัดมาสักพักใหญ่นะคะ เรียกว่าความก้าวหน้าในงานก็ไม่ค่อยจะมี เนื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวศุกร์โคจรอ่อนกำลังอยู่ในราศีกัน ส่งผลให้หลายคนก็จะมีความเบื่อหน่ายท้อแท้ มีความขี้เกียจ จนทำให้คุณภาพของงานนะคะ จะขึ้นกับอารมณ์เป็นส่วนใหญ่ วันไหนอารมณ์ดีงานก็ดี แต่ถ้าวันไหนคุณรู้สึกเบื่อ ผลงานของคุณก็จะมีน้อยเช่นกันและเมื่อดาวศุกร์ย้ายออกไปนะคะ ก็จะส่งผลให้ทิศทางการงานของคุณ จะเปลี่ยนจากความท้อแท้ กลายเป็นความรู้สึกที่คุณจะกลับมาคิดถึงตัวเอง คิดถึงอนาคต คิดถึงความก้าวหน้าขยับขยาย ดังนั้นใครที่มีแผนการอยากจะลุยทำอะไร พฤศจิกายนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นนะคะ เพราะทั้งดาวศุกร์ก็เป็นเกษตร ดาวอังคารก็เป็นเกษตรดาวคู่นี้จะช่วยสนับสนุนทำให้คุณกลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากขึ้น จะพยายามหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทำไม่ปล่อยให้ตัวเองว่าง ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานเสริม บางคนก็อาจจะแบ่งเงินที่มีไปลงทุนเพิ่ม ชาวตุลจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินเข้ามายิ่งถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนความคิดมาเป็นการปฏิบัติเป็นการลงมือทำนะคะ ก็ยิ่งจะทำให้คุณจะได้พบเจอช่องทางใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของอาชีพเข้ามา อย่างไรก็ตามเนาะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนั้น ก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะมีงานใหญ่งานยากเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ ส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจ ถือว่าพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นช่วงที่ยอดขายฟื้นคืน เพราะว่าดาวหลายดวงจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยหนุนให้คุณนั้นจะค้าขายดี ธุรกิจจะกลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูอีกครั้งนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ เอาล่ะชาวตุลคะแม่หมอมองว่าพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นเดือนที่ทั้งการเงินโชคลาภของคุณจะมีความโดดเด่นมากกว่าใคร โดยเฉพาะดาวอังคารที่โคจรเข้มแข็งอยู่ในตำแหน่งการเงิน โคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ จะส่งผลทำให้คุณมีความราบรื่นความสะดวกสบายในการหาเงินมากกว่าเก่า หรือเราจะแปลว่าเงินทองสภาพคล่องในช่วงนี้จะหมุนเวียนดีนะคะ ถ้าหากรายจ่ายเยอะยังไง รายรับที่หามาได้มันก็จะเพียงพอให้คุณได้จับจ่ายใช้สอย และสิ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนลาภะจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะมีแรงเอื้อมไปถึงดาวพฤหัสบดีดาวคู่มิตรใหญ่ ก็ถือว่าดาวคู่นี้จะส่งผลที่ดีเกี่ยวกับชื่อเสียงเครดิตธุรกิจกิจการ การค้าการขายของคุณจะมีความก้าวหน้า ขยันแล้วได้เงินเจรจาแล้วจะมีโชค แถมยังมีโอกาสจะถูกหวยถูกรางวัลบ่อยมากขึ้น และก็พอในช่วงปลายเดือนพฤศจิกา ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินอีกหนึ่งดวง ก็เป็นจุดที่คุณนั้นมีโอกาสจะได้เงินทองของมีค่า จากความรักความเสน่หา บางคนก็จะได้ซื้อได้เป็นเจ้าของในสิ่งที่คุณอยากได้มานาน ก็โดยภาพรวมแล้วนะคะ การใช้จ่ายในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณจะมีความสุขกับการหาเงินใช้เงิน แถมยังจะมีโชคลาภ ลาภลอยเข้ามาเสริมอีกต่างหากนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ แม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่ทับลัคนาก็จะช่วยเสริมเสน่ห์เนาะ ทำให้คนรอบตัวจะให้ความเมตตา จะรู้สึกนิยมชมชอบคุณนะคะ และในเรื่องของความรักก็เช่นกัน ขอแค่คุณอย่าไปพูดขัดใจ พูดจาไม่เข้าหูอีกฝ่ายก็เป็นพอแล้วค่ะในเดือนนี้ถือว่าคนที่มีคู่มีแฟนก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันสร้างฐานะ ยกระดับความเป็นอยู่ค่ะ ใครที่ยังโสดก็มีโอกาสที่จะเจอกับคนที่น่าคบหา แต่เสียอย่างเดียวนะคะ เพราะเขานั้นจะมีบุคลิกที่ซับซ้อน ดูเข้าใจยาก ดูไม่เหมือนใคร คุณอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานานหน่อยนะคะ ถึงจะเริ่มเข้าใจในตัวเขาส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนับว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภจากความรัก คนรักอาจจะเป็นที่พึ่งที่พา ช่วยเหลือ support คุณเป็นอย่างดี ในยามที่คุณนั้นมีความลำบากเดือดร้อนนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาละค่ะชาวตุลถ้าหากเป็นไปได้นะช่วงนี้คุณอย่าได้ไปรู้ความลับของคนอื่นมากเกินไปหรือถ้าหากบังเอิญได้ไปรู้เข้าก็ขอให้นิ่งๆไว้นะคะอย่าเพิ่งไปเปิดแผลเปิดโปงเพราะว่าความเดือดร้อนอาจจะมาถึงตัวคุณก็ได้ค่ะส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็นับว่าช่วงนี้เจ้าชะตามีโอกาสจะป่วยไข้เพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงยังไงแนะนำว่าคุณจะต้องระวังในเรื่องของโรคภูมิแพ้การปวดหัวตัวร้อนหรืออาจจะติดไข้ติดหวัดจากคนรอบตัวก็ได้นะคะสำหรับวันที่การงานของคุณอาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีความติดขัดบางอย่างในชีวิตจะได้แก่วันที่ สอง สาม หก เจ็ด สิบห้า สิบหก ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะสำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Page of Swords สิบเหรียญ และ The Empress เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลไพ่ใบแรกของคุณในเดือนนี้จะเป็นไพ่ถือดาบค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าตัวของชาวตุลอาจจะต้องไปเจอกับปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามารบกวนจิตใจคุณอยู่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องที่อาจจะเจ็บป่วยทำตัวเกเรทำตัวดื้อกับคุณก็ได้นะคะ บางครั้งบางทีก็จะเป็นจังหวะที่มักจะมีคนมาพูดจากระทบกระทั่งเสียดสี มาพูดอะไรที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ และตรงนี้คุณจะต้องปล่อยผ่านนะคะ อย่าได้ไปแคร์ปากของคนอื่น เพราะถ้าหากชีวิตเขาดีเหมือนกับปากก็คงไม่มีเวลามาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าไหมคะ ส่วนไพ่สิบเหรียญไพ่ใบต่อมานะคะ หมายถึงการเงินของคุณในเดือนนี้ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะมีสภาพคล่องที่ดี เอาล่ะ บางคนหมายถึงการที่จะมีครอบครัว เข้ามา support สนับสนุนคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะได้รับมรดกได้สินทรัพย์จากผู้ใหญ่ จะได้ของมีค่าจากญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ ส่วน The Empress ไพ่ใบสุดท้ายนั้นก็เป็นไพ่ราชินีแห่งความสุขความสมบูรณ์ ก็ย่อมจะส่งผลทำให้ในช่วงนี้ ในเรื่องของรายได้ก็ถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอ จะไม่ขาดตกบกพร่องนะคะ หลายท่านก็จะเป็นจังหวะที่คุณนะคะ จะได้อยู่ในสถานการณ์ของความราบรื่นความปลอดภัย จะมีความผ่อนคลายสบายใจ จะมีเงินให้ได้จับจ่ายใช้สอย แถมคุณจะได้กินของอร่อยอร่อยจนถูกทักในเรื่องของความมีน้ำมีนวล มีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น ก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังกันมาถึงตรงนี้ แม่หมอก็ขออวยพรให้ผู้ติดตามและก็ผู้ชมทุกท่าน ขอให้คุณสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยโชค มีเงินปิดหนี้ปิดสินที่มีอยู่ได้จนหมด และก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะ เอาล่ะ สุดท้ายนี้แม่หมอขอแรงใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าจะช่วยเลี้ยงกาแฟแม่หมอนะคะ ด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเราเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ